วันนี้ชาลีจะพามาชม Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีเทา ราคารถ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งชุด S-SPORTY และล้อแม็ก เอ็น ไฟว์ ยางนิโตะนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ
Hmm, let's see.
ชุด S-SPORTY ตัวใหม่นี้นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าจะเป็นสติกเกอร์ดำคาดแดงมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำแดงนะคะ รอบคันเลยนะ และจะมีโลโก้ S-SPORTY ให้ด้านหลังกันด้วยนะคะ และในรุ่น LDA นะคะ จะมีกันชนท้ายนะคะ แถมมาให้กับตัวรถนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องถอดออกเนาะ เพราะว่าเราจะได้ติดสเกิร์ตหลังนั่นเองค่ะในส่วนของกันชนเดิมนะคะ
ในค่ะ
เราจะคืนให้กับลูกค้านะคะ
ชุดนี้มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะด้านหลัง
เดี๋ยวพามาชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเล่น Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มหรือว่าลดเสียงตรงพวงมาลัยได้เลยจ้า
พวง
ล็อกหรือป้องกันอันตราย safety เด็กนะ เดี๋ยวจะพามาชมรีวิวกันเต็มๆในคลิปต่อไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครที่ชอบชุดแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ สามารถทักชาลีมาได้เลยโปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ
มี
ทักมาได้เลยนะคะ ทางช่องทาง YouTube เพจ TikTok ไลน์ นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกช่องทางเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ